สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมการเย็บผ้าวนนะครับ หรือผ้าเช็ดเครื่องจักรครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมาเรียงผ้านะครับบนกระดาษแข็งนะครับ ซึ่งขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ในวันนี้ก็คือแปดคูณแปดนิ้วด้วยกันนะครับ เราก็มาเรียงผ้าให้ได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ บังเอิญว่าเศษผ้าที่ได้มาเนี่ยจะมีลักษณะที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ก็เลยเรียงแบบนี้ไปก่อนนะครับ สเปคที่ลูกค้ากำหนดวันนี้จะเป็นประมาณนะครับหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยประมาณสิบสี่แผ่นนะครับผม ก็จะเห็นตามภาพครับโอเคเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเย็บนะครับ เราก็จะดึงกระดาษออกนะครับ แล้วก็เย็บ เย็บยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีแพทเทิร์นตายตัวนะครับ ยังเย็บยังไงก็ได้ให้ผ้าไม่หลุดออกจากกันนะครับ ตามคลิปที่เห็นเนี่ยท่านอาจจะเป็นมือใหม่อยู่นะครับ อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ บางท่านเย็บมานานแล้วนะครับ ก็จะคล่องนะครับ ใช้วิธีเย็บ อันนี้ใช้วิธีเย็บแบบกากบาทนะครับ ให้ไม่หลุด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหนึ่งกิโลมีกี่แผ่นครับ มาเริ่มนับกันเลยครับสรุปว่ามีสิบสี่แผ่นครับ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ